มีเล่นว่าวอยู่ในใจ
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่งานว่าวนะครับ
เล่นว่าวจะไม่สนุก
กับช่องอิ่มอร่อยนะครับ วันนี้พามาเที่ยวงานว่าวนะครับ
อาทรก็ทำดีทุกอย่าง
นี่ครับ
ไม่มีลมก็ยังเล่นว่าวได้
อาจจะมืดสักหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในงานครับ ว่ามีอะไรบ้างวันนี้ มีว่าวอะไรบ้าง ผมมาดึกแล้วครับวันนี้
โค้งด้านนี้เลย
ไปครับ
ตรงนี้นะคะ อย่าให้เลยจากจุดตรงนี้นะคะ ชมรมว่าวสุราษฎร์ธานีที่ทำให้ทุกท่านได้ชมการแสดงตรงนี้ เพราะฝีมือของครอบครัวนี้เลยค่ะ ครอบครัวย้อยญาติ เป็นบุคลากรที่มีค่าในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ท่านดูนะคะ ลีลาไม่ธรรมดา มีการส่ายหัวด้วย เลยนะคะ นึกว่ามีงูบินบนท้องฟ้า ไปเป็นจังหวะเลย สวยงามทีเดียวค่ะ อย่าลืมดูใน TikTok ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องแม็กซ์ นี่คือผลงานของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยแท้ ขวัญใจสาวๆ กันหลับขึ้นมาเลยนะคะ โอกาสดีๆ แบบนี้ กดไลค์กดแชร์ไปเลยนะคะ นี่คือของดีในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ทุกคนจะต้องประจักษ์ค่ะ นี่มีการเต้นบัลเล่ต์ด้วย อ้าว ไม่ธรรมดาจริงๆ อ้าว เต้นเข้าไป เต้นเข้าไป น้องแม็กซ์เต้นเข้าไป เขากำลังมีความสุขกับการแสดงว่าวค่ะ ไหวไหม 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 ยัง ยัง รอคนดู เต้นใหม่ เต้นใหม่ ยังมีพละกำลังอยู่นะคะ ต้องใช้แรงกายแรงใจให้เป็นหนึ่งเดียวให้ได้ ถึงจะบังคับว่าวสี่ตัวแบบนี้ได้
ผมก็ไม่รู้เรื่องคือนะ ไปแล้ว <laughs> เอาฟังเลยครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ วันนี้เสียงมาได้แล้วพี่น้องนะครับ วันนี้ก็ถือว่านะครับ สร้างความสุขให้พี่น้องนักท่องเที่ยวนะ อันนี้
อ๋อ ไม่มี ไม่มี เอาเป็นว่าชมบรรยากาศและเราก็บรรยายไปก็แล้วกันนะคะ นั่นคือที่สนามบ้านเขาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีความตระการตาไม่ด้อยไปกว่าที่อื่นใด ๆ ในโลกเช่นกันค่ะ
ครับ แต่ก็ต้องนำเรียนว่ายังมีโชว์ชุดพิเศษที่คุณอาทรได้พูดเอาไว้ว่าจะมีการโชว์ชุดพิเศษเป็นชุดสุดท้ายนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของคอนเสิร์ตนะครับ ในค่ำคืนนี้ก็เป็นหน้าที่ของปราโมทย์ วิเลปานะกับ
สุดยอด ย่างให้เด็ก แต่วันนี้ให้
โอ้โห ตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ต้องเข้าใกล้แล้วล่ะเพราะว่าจะมีปัญหากับการถ่ายรูปแน่นอน เรานั่งด้วยดีไหม นั่งจะบังว่าวไหมคะ เอาว่าวขึ้นสูงดีไหม ของเราอะนั่งได้ ใช่ไหมคะของเราก็มีว่าวประจำชาติเช่นกันพี่หนุ่มสุราษฎร์ขอเชิญค่ะพี่หนุ่มสุราษฎร์อย่านั่งเฉยๆนะคะ มากินแรงดิฉันอยู่นะคะตอนนี้ เอาไม่ต้องค่ะพี่หนุ่มมาเลยพี่หนุ่มไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนี่คือฉากสุดท้ายของการแสดงว่าวนานาชาติแต่ยังมีจุดไฮไลท์เดี๋ยวจะได้ชมหลังจากที่เราถ่ายภาพหมู่กัน หมดเสียงเลยนะหมดเสียงนะ ลืมเลย
ไปครับเดี๋ยวไปดูข้างใน
น่าจะเป็นอลังการงานสร้างนี่แหละเขาไม่ยอมบอกชื่อ
มีบูธอาหารครับ นะครับก็มีบูธของกินนะครับ ก็เป็นร้านค้ายาวมากครับ ร้านค้ายาวมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับนู่นครับ ก็ร้านค้าหลังผมก็เยอะมากครับเดินกันเหนื่อยครับ นะครับ
ยังไม่เป็นไรอาจารย์ถือว่ายัง
อันนี้ผมก็เดินหมดแล้วครับ ผมก็เดินร้านค้าหมดแล้วครับ เยอะมากเดินกันเหนื่อยเลยครับ อันนี้เราก็กลับบ้านแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็เดี๋ยว EP หน้าจะพาไปดูอะไรครับ กดติดตามไปเลยนะครับ ไปครับ
อาจารย์กระเชน ทีนี้เขาขอบอกว่า
ก็ในยามดึกๆครับมี
แตกมือหน่อยแตกมือ
ลมมาสักหน่อยครับว่าวก็ขึ้นครับ
เอาไปมา
นะครับ
ไม่ต้องเดินนะไม่ต้องเดินนะ
ว่าวตัวเล็กเยอะๆเลยครับ
นี่คือการบังคับแบบเบรก เอาละครับตากล้องถ่ายไปเลยนะอันนี้เบรกเข้าหัวเลยอาจารย์เบรกไว้ค้างๆไว้น้องแม็กค้างๆไว้ค้างไว้น้องตรงโอ้ นะ เดี๋ยวนะ จริงๆถ้าลมแรงนะเราสามารถดูได้ เอาละครับนี่ครับนี่ครับเอาละ